รถ rare item อีกหนึ่งคันสวยๆนะคะกับ Toyota Altis 1.8V ปี 2017 ค่ะ คันนี้บอกเลยว่ารถสภาพสวยน้องป้ายแดง เข้ามาสดๆร้อนๆนะคะสำหรับ Altis คันนี้นะบอกเลยว่าเนื้อหอมมากค่ะ นานๆจะมีเข้ามานะคะสำหรับเครื่อง 1.8 วันนี้นุชมีมาให้สภาพสวยมากนะคะ ไมล์ใช้งานหลักหมื่นเท่านั้นนะ ปี 2017 ราคา 479,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นเลยตลอดอายุสัญญารายได้อยู่ที่ 20,000 เป็นเจ้าของคนเดียวจบค่ะ ภายในโทนสีดำเบาะหนังปรับไฟฟ้ามีมาให้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้กล้องถอยหลังฟังก์ชันครบค่ะกับคันนี้นะคะ ตัวท็อปสุดแล้วนะ ปี 2017 สวยๆ คันนี้ใครอยากได้นะ บอกเลยว่าห้ามพลาดในคลิปเต็มรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถอัลติสมือสองนะคะ วันนี้นุชมีรถอัลติสเป็นรถ rare item อีกหนึ่งคันสวยๆ มาฝากค่ะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นรถหลุดจองบอกเลยว่าเนื้อหอมมากลูกค้าค่ะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะด่วนเลย ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะกับ Toyota Altis 1.8V ค่ะ ปี 2017 ราคา 479,000 ไมล์ใช้งานคันนี้หลักหมื่นเท่านั้นนะคะเพียงแค่ 72,000 โลค่ะ เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ การันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะ ได้เป็นรถมือเดียวสวยๆ แบบนี้สีขาวมุก ฟังก์ชันมาเต็มนะคะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ กับเครื่อง 1.8V หรือว่าตัว 1.8V ไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะ ลูกค้าคะวันนี้มาให้ 1 คันสวยๆ สภาพเดิมโรงงาน ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ กับตัวรถคันนี้เลย ว่าได้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวด้านหน้าตัวรถนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นเลยคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ มาพร้อมไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้สภาพสวยกันชนเดิมสีขาวมุกสวยๆกริบๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นสีโครเมียม 2 ชั้นสภาพสวยนะใครกำลังตามหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะลูกค้าสภาพสวยมากบอกเลยนะคะหลุดจองเป็นที่เรียบร้อยนะ ใครกำลังตามหาอยู่นะคะ สวยๆแบบนี้ยางปี 2021 นะคะ แม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะคะสวยๆนะสำหรับตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าจัดยอดได้เต็มค่ะลูกค้า จัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นสีขาวมุกสวยๆ สีเดิมโรงงานรอบคันนะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยสวยเดิมเลยนะคะ กระจกหน้าตัวรถได้ part เดิมจากโตโยต้านะคะ เดี๋ยวนุชติดตั้งฟิล์มให้รอบคันเลยสภาพสวยๆ รอยสันเหลี่ยมคมๆฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไม่มีรอยสะกิดหินนะสวยเดิมโรงงานลูกค้าเห็นได้เลยคันนี้ นะ 1.8V ค่ะ ใครสนใจนะคะ ปี 2017 ตัวท็อป ฟังก์ชันมาเต็มแน่นอนนะคะ สีเดิมโรงงานรอบคันสีขาวมุกสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัด สีตรงประตูนะคะ เรียบเนียนเสมอไม่มีการทำสีมาค่ะ สีเดิมสวยๆ กระจกรอบคันค่ะ ได้เป็น part เดิมโตโยต้าเดิมโรงงานค่ะ สภาพเดิมโรงงานด้วยนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวภายในคันนี้ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วค่ะลูกค้าขาภายในไม่มีช้ำเลยเป็นโทนสีดำสภาพเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ไมล์ใช้งาน 72,000 โลเท่านั้นนะคะ ปี 2017 ไมล์น้อยขนาดนี้ ราคา 479,000 บาทเท่านั้นเอง เป็นเจ้าของคนเดียวจบเลยขอรายได้อยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่า 18,000 ซื้อคนเดียวจบผ่อนฟรีดาวน์ 7,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันค่ะคันนี้ หน้าจอทัชสกรีนระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้กล้องถอยหลังเนี่ย navi หรือว่าตัวระบบนำทางมีมาให้หมดแล้วนะคะ ลูกค้าพวงมาลัย multifunction สภาพไม่มีช้ำนะคะคอนโซลด้านหน้าตัวรถสีดำเดิมเรียบเนียนแบบนี้เลยนะคะสำหรับในรายละเอียดของโครงสร้างนะคะ ซอกประตูหัวน็อตเดิมไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนประตูมาสภาพสวยๆนะคะ แผงประตูสีดำเดิมโรงงาน หัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพกริบสมบูรณ์แบบนี้รอยเบรกอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B คันนี้ค่ะน็อตเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมๆสภาพเดิม แผ่นเพจเดิมโรงงานมีให้เห็นนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ หัวน็อตสวยๆนะ สีขาวมุกนะคะ คันนี้สภาพสวยมากภายในตัวรถได้โทนสีดำนะไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยๆนะคะสำหรับตัว rare item ของเรานะวันนี้ได้เป็นสภาพสวยแบบนี้ถือว่าคุ้มเลย ไมล์ใช้งาน 72,000 โลเท่านั้นนะคะ ด้านหลังตัวรถค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้ไม่มีชำรุดเลยนะคะ ไม่มีถลอก นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะเนี่ยสภาพกริบเดิมโรงงาน ลูกค้าขามีที่พิงแขนหรือว่าวางแก้วให้ด้วยนะสำหรับด้านหลังกว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนไม่แออัดนะคะแบบสภาพแบบนี้บอกไว้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนลูกค้ารถมือสองสภาพน้องป้ายแดง ใครสนใจคันนี้สอบถามมาด่วนเลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้ง 4 บานเมคอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมโรงงานอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะสำหรับในส่วนของรายละเอียดตัวไฟท้ายด้านหลังค่ะคันนี้ไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะมาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็กล้องถอยหลังมีมาให้ตาสัญลักษณ์โคราอัลติสนะคะ 1.8V อยู่สภาพสมบูรณ์สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลย กระจกด้านหลังตัวรถได้ part เดิมโรงงานค่ะลูกค้าขานี่เลยนะรอบคันคันนี้การันตีมาให้แล้วนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะการันตีโครงสร้างรอบคันมาให้นะคะสวยๆ และในส่วนของรายละเอียดนะคะหัวน็อตเดิมค่ะคันนี้อยู่สภาพเดิมนะรอยซิลิโคนเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่นะคะทั้งสองฝั่งไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดนะคะด้านเก็บห้องสัมภาระคันนี้กว้างขวางแน่นอนค่ะกระเป๋าเดินทาง 4-5 ใบเก็บของได้จุกๆกันไป นะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือมีมาให้ครบแล้วนะคะรอยซิลิโคนนะหรือว่ารอยเมคอัพต่างๆเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะคะลูกค้าขาใครสนใจคันนี้นะคะบอกเลยว่าอย่ารอช้าค่ะเห็นคลิปนี้แล้วโทรมาหานุชตามเบอร์โทรด้านล่างเลย091 444 7982 นุชเพชรยนต์ค่ะบอกเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับตัว 1.8V นะใครสนใจเข้ามาลองรถดูรถจริงได้นะคะโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันสวยๆนะภายในตัวรถกว้างๆแบบนี้นะคะกว้างขวางสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานเลยนะคะซอกประตูเมคอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมโรงงานค่ะอยู่สภาพกริบแบบนี้แผงประตูสวยๆนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างมาดูกันนะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวนุชพารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวโครงสร้างก่อนซอกประตูทั้ง4บานอย่างที่แจ้งค่ะหัวน็อตไม่มีการเปลี่ยนมานะคะน็อตเดิมโรงงานไม่มีการแกะไขงัดแงะนะคะแผงประตูด้านข้างที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเสาบีด้านข้างตัวรถคันนี้นะเดิมโรงงานค่ะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะสติกเกอร์ต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลย นะคะภายในสวยนะฟังก์ชันมาเต็มเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะลูกค้าคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียด นะคะด้านในกันบ้างสำหรับคันนี้ สตาร์ทเครื่องโชว์เลย นี่นะคะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้เรือนไมล์ที่โชว์ลูกค้าขาไมล์ 72,585 กิโลไมล์เดิมแท้โรงงานค่ะพวงมาลัย multifunction อยู่สภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำไม่มีถลอกบอกได้เลยว่าคันนี้การใช้งานค่อนข้างน้อยไมล์เดิมโรงงาน 70,000 โลสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้หน้าจอทัชสกรีนค่ะสวยๆแบบนี้กล้องถอยหลังมีมาให้นะคะเดี๋ยวนุชใส่ให้ดูเลยกล้องถอยหลังชัดเจนนี่นะคะกล้องถอยหลังมีมาให้ระบบแอร์ออโต้ระบบนำทางมีมาให้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าฟังก์ชันมาเต็มนะที่บังแดดนะคะอยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำไฟหน้ารถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้าเลยนะคะลูกค้าขาคุ้มค่าแน่นอนราคา 479,000 เท่านั้นเองนะคะได้รถสภาพน้องป้ายแดงไปใช้งานถือว่าคุ้มแน่นอนนะคะกับคันนี้เลย Toyota Altis 1.8V ค่ะปี 2017 ราคา 479,000 นะสีขาวมุกสวยๆสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดกระจกเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะคันนี้จัดยอดได้เต็มเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 บาทเท่านั้นนะคะจัดยอดได้เต็มผ่อนเดือนละเพียงแค่ 7,500 บาทตลอดอายุสัญญาเลยได้รถสภาพน้องป้ายแดงรถ rare item อีก1คันไปใช้งานสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะว่าสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงาน Duo VVTi เดิมแท้ 4 สูบ เป็นเครื่อง 1,800 ซีซีคันหน้าเดิมค่ะลูกค้าสภาพห้องเครื่องอยู่สมบูรณ์ครบถ้วนนะคะ ไม่มีการยำเครื่องหรือว่าเปลี่ยนเครื่องมาแน่นอนนะคะเมคอาร์คต่างๆ รอย QC เดิมโรงงานหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะฝากระโปรงด้านบนรอยเมคอาร์ครอยกลมๆ อยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลย สติกเกอร์มอกเดิมโรงงานนะคะ ยังมีให้เห็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม ใครสนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูสรุปให้อีกทีหนึ่งนะ กับ Toyota Altis 1.8V ปี 2017 นะคะ ราคา 479,000 ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็ม ไมล์ใช้งานคันนี้ 72,000 กิโลเท่านั้นเดิมแท้โรงงานการันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคัน ซื้อออกไปตรวจสอบเจอนะคะว่าคันนี้นะคะ มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมา เรายินดีคืนเงินให้กับคุณลูกค้าเลย 100%นะใครสนใจรถมือ 2 คัดเกรดหรือว่าอัลติสมือ 2 คัดเกรดนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวอัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ